เฮ้ยเบส เจอใครไม่รู้ พี พี เอฟ ซี เจอไหม นี่ไงเจอไหม คล้ายๆกับลูกสมิงเลยทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ยเบสเบสถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเบสถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเบสพาลุยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะเพราะว่าติดธุระนะครับผมก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนผมเนี่ยไปดูลูกสมิงนะครับเพราะว่าคลิปที่เราที่ผมมานะครับมากับพี่ตั๊กเนี่ยเราเนี่ยไล่ตีแบบให้มันหนีออกไปจากหลุมศพยายปอบนะก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินเข้ามา ตรงกอไผ่นะที่ผมเนี่ย เจอนะครับผมไม่รู้ว่ามันเนี่ย ไปเจ็บตัวที่ไหนนะครับเพราะว่าผมตีไปเมื่อสามวันที่แล้วนะผมก็ไม่ได้กลับไปดูเลยนะครับมันน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะเราตีแบบมันน่าจะเจ็บหนักเลยนะครับทุกคนครับก็ไอคลิปแรกที่ผมมาคนเดียวผมเอาไม้เนี่ยแทงเข้าเต็มเต็มท้องเลยนะครับ นะก็โอเคทุกคนเรามาก็เย็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะรีบเดินหานะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็เพื่อนผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเบสเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามหาเลยดีกว่านะไม่รู้ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับผมไป พี่ครับเมื่อกี้เนี่ย เรานั่งเปิดคลิปนะครับเราได้ยินเสียงคนเดินอ่ะ เราก็ตะโกนเรียกนะว่าเป็นใครก็ไม่มีใคร ตอบกลับมาเลยนะครับ ใครครับ เนี่ยเราได้ยินเสียงข้างหลังเนี่ย บริเวณแถวนี้เลยนะครับเราเนี่ยมาปลายฝั่งนะ ได้ยินเสียงไหม นั่น ทุกคนมันมีเสียงนะครับผม ได้ยินเสียงไหม ป่าที่นี้เนี่ยล้อมรอบไปด้วยต้นไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน ป่าไผ่เนี่ยคือมันอันตรายมากนะ นี่เลยนะครับทุกคน ไอ้ตรงที่ผมเนี่ยเอาไม้เนี่ยไล่ตีลูกสมิงนะกับพี่ตั๊กนะครับตรงนี้เลย แล้วทีนี้มันก็ ร้องลั่นป่าเลยนะมันยืนแล้วก็ชี้หน้าพวกผมนะแล้วก็ร้องดังมาก นะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามหา บริเวณป่าแถวนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้แน่นอนนะเบส
ผมจะ เราให้เขา ไปเดินตามหา เขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตัวมันไม่ค่อยใหญ่นะเบสตัวมันจะเล็กๆ
ป่าไผ่บริเวณนี้น่ากลัวมากครับ
ใช่ทุกคนน่ากลัวมาก เราต้องรีบดูรีบตามหานะ ว่าเราจะเจอหรือเปล่าก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับผมเราก็ได้เตรียม มีดหมออาคมมาแล้วนะอยู่ในกระเป๋าเพื่อนเบสนะเบส
ว่า อย่างวันนี้ก็เราก็เตรียมตัวมาดีแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเราเข้ามาในป่า เขตของพวกสมิงเนี่ยมันอันตราย
น่ากลัวมาก
เบสมาฝั่งนี้ดีกว่า ได้ยินเสียงไหม เสียงอะไรไม่รู้นะครับพี่พี เอฟ ซี ป่าที่นี่นะค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ผมจะไม่ส่งเสียงดังนะครับ ข้างนั้นเป็นถ้ำเหรอ
เป็นลืบหินเพื่อน
ใช่ป่ะ
เป็นลืบหินนะ
มันมีรูไหม
ไม่มีนะเพื่อน
ถ้ามีรูเราต้องดูนะเผื่อไอ้สมิงนะมันอาจจะหมกตัวอยู่ตรงเพิงหินก็ได้นะครับ
กลัวจะนอนอยู่บนก้อนหินนะ แต่ว่าเราเข้าไปใกล้ๆเราจะโดนเข้าไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเก้าหกโมงแล้วนะ
ใช่ห้าโมงเย็นแล้วนะ
ยังไงดีเพื่อน
มองดูนี่มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ เราจะต้องมองหาดีๆอ่ะ เจอไหมเบส เบส เจอป่ะ
ให้กับว่าไม่น่าจะอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า เราเนี่ยตี เจ็บหนักเลยนะครับทุกคน มันเป็นลูกสมิงนะมันไม่ใหญ่นะตัวมันไม่ค่อยใหญ่ ทรงเดียวกับพ่อมันเป๊ะเลยอะ
สมิงนี่มีลูกด้วยใช่ไหมเพื่อน
ฮะ
สมิงนี่มีลูกด้วยใช่ไหม
ใช่มันมีลูกมันด้วย ไม่รู้ว่าใช่ลูกมันจริงหรือเปล่าบางทีอาจจะเป็นพวกลูกน้องมันอะ พวกบริวารที่มันเก็บมาเลี้ยงยังไง เอาไงดีเบส
เอาไงดีเพื่อน นี่เราก็เดินมาไกลนะ
เราจะไปหาฝั่งไหนดี ฮะ
ลองไปหาฝั่งหนูนดูไหม
ไปดิ ไป
เดี๋ยว เราลองไป
พระอาทิตย์เนี่ยก็ใกล้ตกดินแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่า เจอ เรา
ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ย แยกย้ายกันหาไหมเบส เจอไม่เจอก็ตะโกนเรียกเลยนะมึงไปทางไหนดีนะ
ทั้งสองคนเนี่ย
มึงไปฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวกูจะเดินฝั่งนี้
เดี๋ยว เราสองคนเนี่ยก็ขอตัวแยกย้ายออกหานะ
ไป อุ๊ย พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินห่างกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอ้ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วยทุกคนครับ ไม่รู้เพื่อนเบสไปหาที่ไหนนะ เบส เบส อยู่ไหน เราอย่าห่างกันไกลนะ เฮ้ยเบส เจอใครไม่รู้ มาดูมาดูมาดู พี พี เอฟ ซี เจอไหม เบาๆเบาๆเบสเบาๆ ผมจะไปหาเบสนะ นี่ไงเจอไหม คล้ายๆกับลูกสมิงเลยทุกคนครับ
แล้วผมมองไม่เห็น เฮ้ยทำไมมันนอนยุ่งอยู่วะ
เออ
เอาไงดีเพื่อน
เราเข้าไปดูใกล้ไหม ไม่รู้ว่า มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนครับ น่าจะเป็น ลูกสมิงนะ เบ็ดเบ็ดเบาๆ อืมแต่ว่าคือ นิ่งเลยทุกคน
นิ่งเลยนะเพื่อน
ใช่ โหแต่ว่าทำไมมัน มันเหนียวเหนียวยังไงไม่รู้อะเบส
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ออกมาก่อนออกมาก่อน
อะไรเบส
เฮ้ยมันยังหายใจอยู่เลย
น้ำมันนังเกน้ำมันนังเกยี่ปะ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเนี่ย
ช่างน้ำมันนังเกยี่ นังเกยี่ เด้อเฉพาะ ระวังระวังเบสระวังระวัง เออมาแล้วถึงแล้วบะ
เฮ้ยเนี่ยรอยตีนมันเนี่ย เห็นปะ
มันมีรอยเท้าด้วยนะครับพี่ๆครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่รอยคนนะเนี่ย
เฮ้ยเบสเบสมันยังหายใจมันยังดิ้นว่ะมันยังดิ้น แสดงว่ามันยังไม่เสียชีวิตนะครับพี่ๆครับ
มันยังไม่ตายนะเพื่อน
มันยังไม่ตายนะ
ดีนะเพื่อนเมื่อกี้เข้าไปดีมันไม่จะมันไม่ทำร้ายเอา
ไม่คิดว่ามันนอนแบบเสียชีวิตแล้วอะ
แต่รอยมันก็ยังไหม้อยู่เลยนะเพื่อน
เอาบอกว่าแกท่ามามาลองไอ้เกินนะแต่ว่าเบิร์ลองไอ้ เฮ้ย เฮ้ยเบสเบสถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เบสถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เบส เบส เอาว่ามาแก เบส อยู่ไหนเพื่อน เมื่อกี้มันไล่กัดเบสนะครับพี่พี่ มันเดินมาแล้วนะพี่พี่นะ มันเดินมาแล้วนะครับ หมอโซ่มองขี้นะ เฮ้ยไอ้เบส เฮ้ย เมื่อกี้มันน่าจะแกล้งนะครับพี่พี่ เหมือนมันโกรธหนักเลยเบสเอ้ย เหมือนสามมองขี้นะ
มันมันจะโกรธไหมครับ
มา ดีนะตอนที่กูเข้าไปจับมันไม่ทำร้ายกูอ่ะ ต้องขออภัยพี่ๆในคำหยาบ
เดี๋ยวทั้งหัวใจแทบวายเลยนะครับทุกคน
ต้องขออภัยพี่ๆนะที่เราพูดหยาบคายหรือไม่เหมาะสมนะครับ มา เบสโยนต่อยมัน มาเรามาสองคน เฮ้ยเฮ้ย มันถือไม้มาเบส โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบส โอ้ย ไอ้เบสเบส มันอยู่ไหนวะ เหมือนมันจะโกรธหนักเลยอะ มานี่มานี่ เราอย่าห่างกัน
ไม่โกรธได้ไงเราโอ้เรื่องแย่มันต้องขนาดนั้น
ดีนะมึงเห็นมันกระดุกกระดิกอะ
ใช้ข้าวหมดแรงเลยครับ
เหลืองกี่ซู ไปเราไปดูอีกรอบนึงดิ มาทุกคนถ้ามันวิ่งเข้ามาใส่นะเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปใส่เหมือนกัน มันมีตัวเดียวนะ เราอยู่กันสองคนนะเบส มึงอยู่ไหนวะ
ยืนล้มเลยนะทุกคน ขาอ่อนเลยนะ โอ้ตอนแรกนี่วิ่งเข้ามาชาร์จเลยนะ
มึงออกมาเลยสมิง มึงอยู่ไหน หายไปไหนแล้วเบส
หายไปไหนแล้วไม่รู้เพื่อน แต่เมื่อกี้เห็นร่างไวๆนะมันไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนที่ว่ามันไล่กวดเรามาใช่ป่ะตอนข้าหันร่างกลับไป
ออกมา
มันวิ่งเข้าป่าไปแล้ว
ใช่ไหมไม่รู้มีทางไหนนะเห็นปะ
ไม่เห็นแล้ววิ่งไปทางไหนไม่รู้แล้วเพื่อน
อย่าบดูดาเป้าได้วงเด้ ออกมา โอ้เสียงน้อง เสียงนกนี่ร้องเลยอะ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะกับมันเนี่ยไม่งั้นเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อนเอานะทุกคน
ใช่ชาวบุงชาวบ้านมาหาเด็ดพวกผักช่วงนี้มะกอกเนี่ยมะกอกป่าเพียบ นะครับ
กลัวว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนนะ
เดี๋ยวเราต้องหาทำ เราต้องหาวิธีกำจัดมันแล้วนะ
ต้องหาวิธีจับมันนะทุกคน
ใช่ ถ้ามันยังวนเวียนอยู่แถวนี้เนี่ยอันตรายนะครับทุกคนเราจะต้องหาปืนมาไล่ยิงมันเลย ให้มันแบบผวาหนีเข้าไปในป่านู่นไปเลย มันจะได้ไม่ต้องมาที่นี่นะครับ คือตอนนี้มันหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับพี่ๆครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านดีกว่าไหมเพื่อน
ใช่ก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะทุกคน
ใช่ครับฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ถ้ามันมืดเนี่ยมันจะมีอิทธิฤทธิ์เยอะแล้วก็มันจะมีแรงเยอะกว่านะ
ใช่
มันอาจจะมีพวกอาคม อาคมมนต์ดำนะครับโหลิ้นพันกันเลยทุกคนครับ
ไปทุกคนครับเดี๋ยวพวกผมทั้งสองคนเนี่ยก็ขอตัว
นี่
ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะ
ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอปิดคลิปเลยนะครับใครที่ชอบนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็เพื่อนเบสเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม
ไม่ไม่ใช่ บาย
ไปเบสเรากลับเลยก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับผมโอเคพี่ๆครับรอชมคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับผมไป
กลับบ้าน
เบสไป